คำสบประมาทนะคะหน้าเหี่ยวนะคะ
ป้า
ดูแก่ระวังผัวทิ้ง โอ้โห เจ็บใจมากๆเลยย่านโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ
ใน
เจอทั้งมลพิษ เจอทั้งแดด เจอทั้งฝุ่นละอองต่างๆ มากมายค่ะ ตอนนั้นเรายังเป็นสาวๆอยู่ เราก็ไม่ได้คิดที่จะดูแลตัวเองนะคะ ก็ไม่ได้คิดจะทาครีมกันแดดอายุเข้าย่างเลข
แดด
4 เราก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยหน้าของเราเริ่มมีแบบฝ้าบางๆเกิดขึ้นมีกระ แล้วก็หน้าหมองคล้ำลง เราก็เลยอ้าวเอาแล้วล่ะนะคะ มันก็คงเป็นเกิดจากสาเหตุที่เราไม่ทาครีมกันแดดแน่ๆเลยทำให้เกิดฝ้าเคยทาค่ะ แต่เราไม่มันรู้สึกเหนียวก็เลยหยุดที่จะทาครีมกันแดด พออายุเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ มาเจออีกว่าฮอร์โมนที่เกิดจากที่มาดามทานยาคุมกำเนิดนะคะ
ว่า ทาค่ะ
มาประมาณเกือบ 20 ปีนะคะ มันเข้มขึ้นมันหนาขึ้นนะคะ ทั่ว ใบหน้า สิ่งที่เจ็บใจที่สุดนั่นก็คือนะคะ
เพราะว่า
อีป้าหน้าเหี่ยว ระวังนะ ระวังผัวจะทิ้งเอา โอ้โห มันเจ็บใจมากๆเลยค่ะสบประมาทในวันนั้นนะคะทำให้มาดามนะคะ
ค่ะ
กลับมาดูแลตัวเองค่ะนะคะ ก็ไปหาครีมต่างๆนะคะ มาใช้มาทาก็ไม่สามารถที่จะทำให้อะค่ะฝ้ามันรู้สึกดีหรือหน้าเราค่ะใสขึ้นตามห้างสรรพสินค้าค่ะ มันก็จะมีแบบพวกคลินิกเสริมความงามค่ะมากระชากตัวเราเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปสแกนผิวหน้าแล้วเขาก็แบบว่าบอกเราหน้าเนี่ยตอนนี้คือแบบว่ามีปัญหาหนักมากเลยนะอาจจะต้องดูแลผิวอย่างนี้อย่างนี้นะคะแบบแนะนำสารพัดคอเลยค่ะหมดไปเป็นแสนเป็นแสนค่ะแสนสาหัสเลยค่ะที่สำคัญรู้ไหมคะ
ค่ะ แต่
หลังจากที่เราทำหน้ามาค่ะ คนที่บ้านไม่มีเห็นใครทักถามหรือใครที่เจอเราค่ะ
ก็มี
การเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า โอ้โหเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่เจ็บยิ่งกว่านะคะก็ยังเหลืออยู่นะคะ
เตอ
ก็ยังไม่ได้ทำค่ะ ทิ้งแม่งมาเลยค่ะ ไม่เอาค่ะนะคะ ยิ่งทำค่ะหน้าก็ไม่ได้สวยขึ้นนะคะ แถมยังมีมากกว่าเดิมด้วยค่ะ 4 ปีที่ผ่านมาค่ะนะคะ
ค่ะ
มาดามก็ลาออกจากงานประจำนะคะ ก็ตอนนั้นก็มีมองหางานออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็มีทำมาหลายแบรนด์เลยค่ะของซื้อของมาตุนไว้เต็มบ้านเลยนะคะ
นะคะ
และสิ่งสำคัญคือต้องแพ็คของเองส่งอายุเพิ่มขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบที่การที่จะเป็นแบบนั้น
ส่งของ แพ็ค
เองขายเองแบบทุกสิ่งอย่างค่ะมันเหนื่อยมากๆเลยค่ะนั้นเหรอคะหน้าก็ยังเป็นฝ้าอยู่นะยังไม่ได้หายเลยนะคะ แล้วหลังจากที่แบบว่าเอ้ยเข้ามาอยู่ในวงการของการขายออนไลน์ค่ะ ก็มาเจอนะคะ พี่คนนึงนะคะ แนะนำให้รู้จักของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เราก็ลองเข้ามาศึกษาดูค่ะนะคะ มันเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการรักษาฝ้าดูแลคนเป็นฝ้านะคะ หายมาแล้วเป็นแบบแสนๆคน แล้วก็มีมานานอะไรต่างๆ เราก็บอกเฮ้ยนะคะ เราเป็นฝ้าอยู่ไหนเอามาลองซินะคะ ก็เลยเข้ามานะคะ ดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็มันมาได้ทดลองใช้ลองใช้ดูนะคะ ตอนนั้นใหญ่เลยนะคะ
ชุด
อยากจะให้เห็นผลแบบเห็นผลเร็วอะค่ะ เพราะว่าเราจะอยากจะมาขายออนไลน์ แล้วก็ได้เพิ่มในเรื่องของตัวเรื่องของฮอร์โมน เพราะว่าเรามาทราบภายหลังว่าไอ้การที่เราเป็นฝ้าเนี่ยมันเป็นฝ้าเกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับการทานยาคุมกำเนิด ก็เลยเอาคอลลาเจนมาทานเข้าไปในเรื่องของการบำรุงฮอร์โมน
เพิ่ม
10 วันแรกเลยค่ะนะคะ
นะคะ
ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงคอลลาเจนเข้าไปทำไมรู้สึกว่าผิวมันลื่นขึ้น
ผิว
หน้ารู้สึกว่ามันใส นะคะมันใสขึ้นตรงที่มันไม่เป็นฝ้ารู้สึกว่ามันออกขาวๆนะคะ ตรงที่เป็นฝ้าก็รู้สึกว่ามันแบบมันกระจายตัวนะคะ เห็นฝ้าค่ะนะคะ มันเข้มขึ้นออกมาเพราะว่าอะไรบริเวณรอบข้างค่ะ มันขาวใส 30 วันแรกที่เราได้ลองน่าจะทำให้อะค่ะนะคะ
นะคะ นี้มอง
สามารถสร้างรายได้ให้กับเราจริงๆค่ะ หน้าเราจะต้องหายแน่นอนเลย จะเป็นฝ้าเกี่ยวกับยาคุมกำเนิดใช่ไหมคะแรกเนี่ยมาดามยังทานยาคุมอยู่นะคะ ก็ทำให้เกิดการสะสมเนี่ยอยู่ในร่างกายอยู่นะคะ พอเราได้ทานพวกคอลลาเจนเข้าไปหรือใช้ครีมนะคะในผลิตภัณฑ์ชุดนี้ก็ทำให้ฝ้าค่ะนะคะเขาไม่ได้เกิดเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ฝ้าเก่าค่ะ มันก็ยังค่อยๆจางเพราะมันเป็นสูตรธรรมชาติเลยต้องใช้เวลาในการดูแลผิว คือมาดามได้หยุดทานยาคุมกำเนิดนะคะประจำเดือนหมดตอน
เพราะว่า
51 ก็เลยเลิกทานยาคุมโดยเด็ดขาด 1 ปีที่ผ่านมาค่ะนะคะ
ให้ไม่ได้
มาดามได้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทานคอลลาเจนนะคะ ต่อเนื่องมาตลอดนะคะ 4 ปี เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ คือหน้านะคะ จากที่แบบว่าเฮ้ยมีคนเรียกเราว่าป้าตอนนี้คือเราดูเด็กลงตอนนี้ก็คือเนี่ย52 แล้วนะคะว่าเฮ้ยเป็นฝ้าไม่น่าจะหายนะคะ
ก่อนนะคะ
เพราะหลายๆคน search อะไรมาคือฝ้าจะไม่หายใช่ไหมคะที่สวยขึ้นแล้วก็ดูเด็กลงนะแล้วก็เลยแบบอยากแบบเรารู้สึกว่าเราประทับใจแล้วก็อยากจะมาส่งต่อความสวยนะคะฝ้าสามารถรักษาหายได้ก็เลยแบบ
นะ ทำ
ถ้าวันนั้นเราไม่กล้าตัดสินใจที่จะลองนะคะ สินค้าตัวนี้เราก็จะไม่หายจากฝ้าแน่นอนนะคะ
แหละ
ที่เราได้กล้าเราก็เลยได้หายจากฝ้าและกลับมาสวยได้อีกครั้งค่ะนี่คืออายุ
ตอน
52 แล้วก็ตามค่ะนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะอยากจะฝากนะคะถึงทุกๆคนเลยความแล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะเขาเหล่านั้นนะเขามีความกลุ้มใจทุกข์ใจนะคะ
ของนะ
กังวลใจมากๆ แล้วก็รู้สึกอับอายค่ะ ที่หน้าดำเป็นฝ้าค่ะนะคะค่ะนะคะว่าไปเรียกเขาอีป้าเอ้ยนะคะอีแบบอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะนะคะไม่ดีเลยนะคะ
เติมนะคะ
อย่าบูลลี่กับเขาเลยนะคะมาดามแบบขอเถอะค่ะ อยากจะมาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับสาวๆที่มีปัญหาหน้าฝ้าหน้าดำเป็นปื้นอะไรต่างๆนะคะ เหมือนที่มาดามเคยเป็นค่ะนะคะ เราสามารถที่จะกลับมานะคะ มีผิวที่กระจ่างใสไร้ฝ้าได้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์เหมือนกับมาดามในวันนี้ค่ะนะคะ เราก็หายได้หยุดนะคะ หยุดการบูลลี่นะคะกำลังใจคนที่เรารักคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าหน้าหมองคล้ำค่ะโอกาสที่จะกลับมาสวยใสนะคะไร้ฝ้าอีกครั้งค่ะ
แล้วก็ ให้
เหมือนกับมาดามในวันนี้ค่ะ หยุดบูลลี่แล้วมาเป็นกำลังใจให้กับสาวๆที่มีปัญหาผิวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ้าแบบไหนก็ตามคุณสามารถกลับมาสวยใสไร้ฝ้าได้ค่ะนะคะ สนับสนุนโดยนะคะ รักษาสิวฝ้าครีมลาชูเล่ by มาดามโซเฟียค่ะ ใครที่มีปัญหาเหมือนมาดามนะคะ ก็สามารถที่จะนะคะ ติดต่อเข้ามาค่ะพูดคุยนะคะ ส่งผิวหน้าต่างๆ ให้กับมาดามค่ะ แล้วเราจะมานะคะ สวยด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย